สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมหน้าเราสว่างอะ
ไม่รู้ ไม่ทำละทำ ทำแล้ว นะ ก็ ก็ ก็เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลง
อืม
นะ
หน้าเราสว่างแปลกๆเมื่อ
หน้ามันสว่างมันโดนไฟ
เฮ้ยตรงนี้เออ
อืมเดี๋ยวเราร้องเพลง
เร็วจะหนึ่งนาทีแล้ว
โอ้ จาน เพลงเกินจะบอกนะ นี่ลองฟังดู
ขอดูเนื้อด้วยเราร้องไม่เป็นอ่ะ
จะถามว่ารักเธอมากเท่าไหร่ให้ฉันบรรยายความรู้สึกในใจ
ก็ลองดีๆดิ
ให้เธอได้ชื่นใจเธออยากให้อธิบายฉันขอเวลาค้นหาคำตอบฉันรักเธอมากเกินจะบอกนับดาวนับเดือนก็ยังไม่พอใจที่จะมาเปรียบความรักเรา
โอ้ และแล้วก็ถึงวัน วันที่ฉันนั้นพร้อมจะบอกเธอ
พูดให้เธอได้
ให้เธอได้รู้ไป
ฉันรักเธอสุดขอบฟ้า มากเกินหากนะ
มากเกินพัน
เมื่อกาลเวลา
เมื่อการเวลา
มากกว่าท้องทะเลที่กว้างใหญ่รักที่ฉันบอกไปอาจจะเวอร์เกินคนทั่วไปต้องใช้เวลาพิสูจน์จะใช้ให้นาน
มันนานจะได้
จะได้รู้
มือมวย ปิดคลิปก่อน